สวัสดีครับผมมาร์กี้ในวันนี้อยู่ใน Obby Creator ใน อีเวนต์คริสต์มาสเอ้ย ดูลืมอันนี้เลยดูลุกลุกผม นี่ เป่าเซนต้า หมวกคริสต์มาส <coughs> เอ้ย พูดเจกันไปพูดเจกันไปจนไอ วันนี้จะมารีวิว Find the Kawaii Christmas Event โอ้ป้ายไม่ขึ้น ขึ้นอยู่นี้ ละขึ้นเรียบร้อย อีเวนต์อัปเดตคริสต์มาสอีเวนต์อีเวนต์คาวาอี้คาวาอี้คริสต์มาสทรีคาวาอี้เซนเซตาคาวาอี้เบียคาวาอี้เซลโนแมนสโนว์อาว คริสต์มาสแพ็คนี่ดูนี่ตุ๊กตาหิมะ เฮ้ยดูนั่นมีฝนหิมะด้วยนะ นี่ มาสอนหา สี่อ่าห้าตัวนี้ ตัวแรกระดับ easy คาวาอี้คริสต์มาสทรี ตรงนี้เลย ตรงนี้ แต่ตัวที่สองเซนต้าไม่ต้องไปเอาเดี๋ยว คาวาอี้ต่อไปเป็นคาวาอี้เบียร์ กวาง กวางมันจะลอยฟ้าอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าลอยฟ้าได้ไง ต่อไปก็ snowman ชนไปแล้วนั่น นั่นแหละตรงนั้นแล้วก็ต่อไปก็ แซนตี้เอ้ยแซนต้า แซนต้า โอ้ เอ้ยวันนี้มาเอาเอ้ย ไปเอานกหิมะดีกว่าพายุหิมะก็มา ดูลูกของร้าน ร้านคาวาอิสวีท เวลคัม หิมะตก วันนี้มีสายยาง นั่นในนกหิมะ ตรงนี้ ดูหิมะตกหน่อยสิตรงนี้จะสามารถตรงนี้เป็นทานน้ำแข็งไปแล้วเราสามารถว่ายน้ำได้แล้วนะ อืม น้ำตก ต่อไปไปเอาแซนตี้กันดีกว่าดูนี่สิมี แคนดี้เด้วย สีของร้านคาวิสวิต มองไม่เห็นเลยเนี่ยร้านคาวิสวิตเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นทางน้ำแข็ง โอ้ยลื่นลื่นลื่น ต่อไปก็เอ้าไม่ติดรอเดี๋ยวแป๊บ ละกลับมาเที่ยวตอนนี้จะไปเก็บนกฮูกหิมะอีกครั้งเดียวว่ามันบัก บัก นั่นไง นกฮูกหิมะ เออ เก็บเก็บเก็บ เก็บ อืม ถึงแล้วไหมถึงไปแล้วเหลือแค่ เป็นอะไรกัน เอาละไปบักมาแล้วได้มาแล้วนกฮูกหิมะเหลือแค่เซนต้า นกฮูกเอาไปตลับเลยค่ะ เซนต้า วิธีคือให้กดที่กล่องนี่ ก็ซิปเปอร์ชัมดึงดึงดึง โอ้ ต้อง ไม่ก็พายุหิมะเข้า ลงไป ปั๊บ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ตกสวรรค์เวจีคอยปิดแสงผู้แทนสัก โอ้ย ตักไปตอนเก็บได้หมดอีกครั้ง นี่ ไม่น่าลื่นลื่นหิมะตาย ลื่นสโนว์ ไอ้ลื่นน้ำแข็งตาย เอาละเสร็จไปเก็บมาเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสของ map อื่นบ้าง มีแค่สอง map เท่านั้นที่จัดอีเวนต์คริสต์มาส Find the Marker be in กับ Find the Kawaii Find the คำ Find the Marker be in เพิ่มมาแค่ตัวเดียว นี่ ตายไม่ขึ้นรอแป๊บนึง คริสต์มาส อัพ อีเวนต์อัปเดตเซนต้าเดียว ที่เอาคือให้ไปในโซนนี้นะ เอา แล้วก็ ขึ้นไปตรงนี้ ไปที่บ้านแล้วขึ้นปั่นไฟให้ได้ อ่ะกระโดดขึ้นไป ก็ ว้าว เอาละ เก็บเสร็จแล้ว โอ้ มีแค่นี้แหละ เจอ ที่จริงแล้วคราวที่แล้วก็มีอีเวนต์ อีเวนต์ Thanksgiving อือฮึ เอาล่ะสำหรับวันนี้ขอตัว ไปสไปชโนแมน สำสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ